สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้การช่วยเหลือในพื้นที่เป็นอย่างไรยังลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องหรือไม่คะ
ตอนนี้ยังลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าน้ำจะลดแล้วแต่ว่าเราก็ ช่วยเรื่องถุงยางชีพอาหารทำอาหารปรุงสุกแจกชาวบ้านอยู่ค่ะตอนนี้นะที่มูลนิธิค่ะ
ค่ะที่บอกว่าฉายานางฟ้าเก็บศพนี้ได้แต่อย่างใดมาคะนี่
อ๋อพอดีพี่อยู่ในชุดเก็บศพอะค่ะแล้วก็ชาวบ้านเวลาไปแบบนี้ค่ะก็จะเห็นเป็นผู้หญิงคนเดียวแล้วก็เพื่อนๆเขาก็จะตั้งฉายาให้ว่านางฟ้าเก็บศพค่ะ
ค่ะเชื่อว่าหลายครั้งพี่เมธาวีก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนแต่น้ำท่วมครั้งนี้ค่ะอยากให้พี่เมธาวีเล่าให้ฟังหน่อยมันแตกต่างจากการที่เราลงพื้นที่กู้ภัยกับครั้งนี้อย่างไรบ้างคะ
ครั้งนี้หนักมากค่ะหนักมากอุปสรรคเยอะมากทั้งน้ำที่มาแรงแล้วก็ประชาชนที่เดือดร้อนแบบพวกเราเอาไม่อยู่จริงๆค่ะกู้ภัยไม่เพียงพอจริงๆค่ะคือเราทำกันตั้งแต่คืนวันที่ 21 วันแรกที่ว่าน้ำมาเลยค่ะเริ่มอพยพกัน บางคนทำงานกว่า 24 ชั่วโมงเลยค่ะที่ไม่ได้นอน
คือทำงานทั้งวันทั้งคืนค่ะ
เพราะว่ามันหนักมากแล้วประชา ใช่ค่ะแล้วก็น้ำมันก็มาเร็วแล้วก็สูงสูงมากจริงๆแบบชาวบ้านต้องทะลุหลังคาออกมาเลยค่ะมายืนร้องขออยู่ที่บนหลังคาเลยค่ะ
ค่ะคุณเมธาวีเอาจริงๆวันนั้นตัดสินใจอย่างไรเพราะทีมข่าวของเราบอกว่าภาพก่อนหน้านี้ที่กำลังขึ้นหน้าจอเป็นภาพของบ้านของคุณเมธาวีบ้านตัวเองก็หนักหน่วงพอสมควรแต่เรายังมีจิตอาสาไปช่วยคนอื่นค่ะ
หนักค่ะที่บ้านชั้นสอง ยืนอยู่ชั้นสองน้ำประมาณเอวอะค่ะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ล้างบ้านเลยค่ะออกมาอยู่มูลนิธิค่ะ มาช่วยมูลนิธิ อยู่เลยค่ะ
ค่ะก็คือไปช่วยคนอื่นก่อนบ้านตัวเองตอนนี้ยังไม่ได้ล้างแสดงว่าคุณเมธาวีอยู่หน้างานต้องเห็นว่าตอนนี้บ้านชาวบ้านก็หนักพอสมควรพอจะมีเคสยกตัวอย่างเล่าให้ฟังไหมคะว่าเคสไหนที่เราไปช่วยแล้วรู้สึกสะเทือนใจมาก
มันมีหลายเคสมากน้องทั้งเสียชีวิตทั้งเด็กทั้งสัตว์มันบรรยายไม่ถูกเลยค่ะตอนนี้แบบหลายๆเคสคือแบบที่เอาจริงๆเราขับเข้าไปในซอยแบบนี้นะคะแต่ละซอยชาวบ้านออกมาแบบมีความหวังมากเราเห็นกู้ภัยไปแต่เราก็ไม่สามารถที่จะช่วยเขาได้ แบบออกมาร้องขอข้าวขอน้ำขอแบบขออพยพบอกว่ามีทั้งมีผู้ป่วยแบบ โอ้แบบโหยหวนมากมัน แล้วบางคนแบบยืนร้องแบบบรรยายไม่ถูกเลยค่ะแบบ
ค่ะ
รุนแรงมากปีนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือเราอยากช่วยทุกเคสแต่ว่าบางเคสก็ไม่สามารถช่วยได้พิจารณาเลือกช่วยอย่างไรคะ
ใช่ เราช่วยในเคสที่วิกฤตก่อนค่ะอย่างเช่นผู้ป่วยติดเตียงบางรายที่ต้องนอนจมน้ำอยู่เราก็ต้องรีบไปช่วยเขาก่อนเพราะเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรือเป็นผู้บาดเจ็บที่แบบว่า
อืม
มีสาหัสอะค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
เราต้องเลือกเคสที่หนักๆที่แบบว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก่อนส่วนคนที่ยังพอยืนอยู่ได้พ้นจากน้ำเราก็ต้อง คือแบบต้องขออภัยเขาไว้ด้วยที่เราไม่สามารถช่วยเขาได้บางเคสบางพื้นที่เข้าไปแล้วพอ อพยพคนเข้าออกมารอบที่สองจะเข้าไปไม่สามารถเข้าได้ค่ะเพราะว่าน้ำมันเริ่มแรงแล้วก็สูงทั้งที่เรารับปากเขาไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะเข้ามากลายเป็นว่าเหมือนกู้ภัย
ค่ะ
โกหกเขาไว้เลยอะค่ะไม่สามารถเข้าได้จริงๆมันเหตุการณ์เป็นแบบนี้จริงๆเลยค่ะ
อืม
เข้าใจสภาพจิตใจของคนที่อยากช่วยเช่นเดียวกันแต่ต้องบอกพี่เมธาวีนะว่าพี่เมธาวีทำเต็มที่แล้วเพราะเชื่อเหลือเกินว่าไม่ใช่เพียงแค่ผู้ประสบภัยที่เจอเหตุรุนแรงเท่านั้นคนที่ไปช่วยใจอยากจะไปช่วยแต่พอไปช่วยไม่ได้อาจจะเกิดภาวะทางจิตใจด้วยเช่นเดียวกันเหมือนที่พี่แป้งหรือว่าน้องอ้อมลงพื้นที่ไปเนี่ยก็จะเห็นเลยเวลาที่เขาเจอหน้าเรามีอะไรให้กินบ้างไหมหรือว่ามีอะไรติดไม้ติดมือที่เป็นยารักษาโรคพอที่จะให้เขาได้บ้างเนี่ยแหละคือส่วนใหญ่ที่ผู้ประสบภัยจะสะท้อนกลับมาหาเราแต่ทีนี้พี่เมธาวีค่ะผู้ประสบภัยเยอะมากจริงๆการทำงานของทีมกู้ภัยทีมเดียวอาจจะไม่เพียงพอค่ะยังมีทีมอื่นๆจากจังหวัดอื่นเข้ามาช่วยเหลือตอนนั้นเราทำงานกันอย่างไรคะ
อืม อืม ค่ะ
คือโอ้มาเกือบจะทั่วทั้งประเทศแล้วค่ะคือแบบเราก็จะแบ่งโซนกันค่ะเหมือนเราก็ตอนเช้าเราก็จะมาแบ่งโซนกันว่าทีมนี้ไปโซนไหนโซนไหนค่ะจะแบ่งกัน เข้าพื้นที่ไหนเราก็จะมี การแบ่งกันเรียบร้อยเลยค่ะจะได้ไม่ต้องแบบจะได้คือแบบเราจะได้ช่วยเหลือให้ได้เยอะที่สุดและเข้าถึงที่สุดค่ะ
อืมอืมคือเข้าใจหน้างาน
เราก็จะมาดูว่าใช่ใช่ค่ะเราจะมาดูว่าช่วงไหนวิกฤตสุดมีคนแจ้งมาสุดครับจากที่เขา
ค่ะ
ขอความช่วยเหลือมาค่ะเราจะดูว่าเคสไหนเคสที่ป่วยเคสแก่เคสเด็กเอาเคสที่วิกฤตอะค่ะเราก็พยายามค่ะ
ค่ะ ค่ะคือหน้างานต้องทำงานแข่งกับเวลาณช่วงเวลานั้นที่ฉันจำได้ที่มีการรายงานคือน้ำมันขึ้นสูงแบบเร็ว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 มากแล้วก็ระดับน้ำแรงมากเจ้าที่ก็ทำงานกันอย่างลำบากด้วยแต่ณเวลานี้คุณเมธาวีค่ะดิฉันก็เพิ่งออกมาจากพื้นที่กลับมาเมื่อคืนนี้น้ำมาลดลงแล้วถุงยางชีพตอนนี้มีเขตไหนที่น่ากังวลหรือว่าควรจะเอาลงพื้นที่ไปแจกเพิ่มเติมมีไหมคะ
ค่ะ ถูก
ตอนนี้ก็ คิดว่าน่าจะได้กันเหมือนจะทุกส่วนแล้วค่ะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะประทังให้เขาเพราะทุกคนหมดกันเลยจริงๆค่ะบางคนแม้แต่เสื้อผ้าก็ไม่มีไม่เหลืออะไรเลยค่ะเพราะมันเป็นน้ำก็มันพอน้ำแห้งมันก็จะเป็นโคลนเต็มบ้านเลยค่ะ เราก็จะพยายามเยียวยามี คือแบบจะส่งให้เขาจะให้เยียวยาเขาไว้มากที่สุดอะค่ะ
ค่ะบ้านของพี่เมธ
ตอนนี้ก็ยังแบ่งกำลังกันอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะบ้านของพี่เมธาวีอยู่ในพื้นที่เขต8ด้วยการลงพื้นที่หน่วยงานต่างๆเข้าไปช่วยเหลือเข้าไปเพียงพอเข้าถึงหรือไม่คะ
ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะเข้าถึงแล้วค่ะเพราะน้ำแห้งแล้วแต่ณจุดที่ว่าน้ำท่วมสูงนะคะเขต8น้ำแรงมาก พี่กว่าจะเข้าไปหาลูกได้5 วันวันที่น้ำลดแล้วกว่าจะเข้าถึงบ้านตัวเองอะค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเราลงพื้นที่ไปเราเห็นจริงๆว่าน้ำนั้นมาแรงไหลเร็วแล้วก็ค่อนข้างเชี่ยว
ใช่
ขนาดเรือท้องแบนจะเข้าไปก็อันตรายแล้วก็ยากลำบากเช่นเดียวกัน
ใช่
ให้พี่เมธวีในฐานะคนในพื้นที่ประเมินหน่อยค่ะ ถ้าประเมินแล้วหากการฟื้นฟูนี้สำเร็จจะใช้ระยะเวลาสักประมาณกี่วันคะ
โอ้โหอย่านับเป็นวันเลยเนาะนับเป็นเดือนพี่ก็ไม่แน่ใจเพราะทุกอย่างตอนนี้นะกองขยะเต็มทั่วทั้งเมืองแล้วเริ่มมีกลิ่นแล้วด้วยเพราะ คือทุกคนไม่สามารถเอาอะไรได้เลย โกยมาทิ้งหน้าบ้านหมดเลยอะค่ะทุกอย่างต้องใช้เวลาหนักมากจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่เมธวีอัปเดตหน่อยเขต8บ้านพี่เมธวีน้ำไหลไฟมาหรือยังจ๊ะ
เมื่อคืนค่ะน้ำจะมาเมื่อ น้ำกับไฟจะมาเมื่อคืนเกือบเที่ยงคืนนะจ๊ะ
โอ้
ค่ะวางแผนในการล้างบ้านยังไงคะพี่เมธวีคะ
ตอนนี้พี่ยังไม่มีแผนเลยค่ะต้องมาเพราะว่างานมูลนิธิก็เยอะมากเลยค่ะทางที่มูลนิธิเราก็ ท่วมจนถึงชั้น2ตอนนี้ก็ต้องรีบฟื้นฟูที่มูลนิธิเพื่อจะได้ช่วยประชาชนให้ได้ดีได้เร็วค่ะตอนนี้ต้องมาช่วยที่มูลนิธิก่อน
ค่ะ